สวัสดีครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวตลาดนักเตะ liverpool กันครับ Breaking ตอนนี้อิบราฮิมาโคนาเต้ได้ตัดสินใจแล้วหากเขาออกจาก liverpool เขาจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดเท่านั้น การตัดสินใจนี้ชัดเจนมาก เขามองว่ามาดริดเป็นสโมสรที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเติบโตในอาชีพของเขา เขายินดีที่จะรอจนถึงปี 2026 เพื่อย้ายทีมไปรูปแบบฟรีเอเจนต์เหมือนกับเทรนต์ ตอนนี้ทีมงานของโคนาเต้ได้แจ้งให้มาดริดทราบถึงการตัดสินใจของเขาแล้ว ฟังหูไว้หูก่อนนะครับ เวลาอีกหนึ่งฤดูกาลอะไรก็เกิดขึ้นได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าหลังจากนิโควิลเลียมต่อสัญญาระยะยาวแอตเลติกบิลเบาทำให้บาร์เซโลนาไม่มีทางเลือกเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่ที่มากกว่าเดิมเพื่อขอซื้อลุยส์ ดิอาซจาก liverpool ในอีกไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า อย่างไรก็ตาม liverpool ยืนยันว่าจะไม่เจรจากับทั้งบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกดังนั้นดีลนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน ขณะที่ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กสายข่าวจาก Sky Sport เปิดเผยว่าบาร์เซโลนาถอดใจสำหรับดีลของดิอาซเนื่องจากไม่สามารถทุ่มเงินระดับบ้าคลั่งให้ liverpool ยอมปล่อยตัวได้ และได้หันไล่ล่ามาคัส แรดฟอร์ดของแมนยูไนเต็ดแทน ในเวลาต่อมาสื่อทางเยอรมันบิลสื่อใหญ่จากเยอรมันตีข่าวบาเยิร์นมิวนิกบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับลุยส์ ดิอาซแล้ว โดยทางบาเยิร์นเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนเจรจากับ liverpool ซึ่งคาดว่าตั้งค่าตัวของดิอาซไว้ที่ราวๆ 80 ล้านยูโร หรือราว 70 ล้านปอนด์ และในเวลาใกล้กันสื่ออีกเจ้าของเยอรมันฟลอเรียน แพทเทนเบิร์ก สายข่าวจากเยอรมันเผยว่าข่าวลุยส์ ดิอาซตกลงกับบาเยิร์นได้แล้วนั้น ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามบาเยิร์นยังไม่ล้มเลิกความสนใจในตัวดิอาซตอนนี้แม็กซ์ เอเบิลผอ.กีฬาบาเยิร์นมิวยังคงติดตามสถานการณ์และติดต่อกับทางนักเตะอยู่เรื่อยๆ ติดตามกันต่อ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องดิอาซส่วนนักเตะก็ดูเหมือนไม่ใจสโมสรเพราะยังไม่ต่อสัญญาและก็ยังไม่ยอมขาย ถ้าจะขายค่าตัวต้องระดับที่สโมสรพอใจติดตามกันต่อไปครับสำหรับดีลดิอาซ จานลูก้า ดีมาซิโอ นักข่าวชาวอิตาเลียนจาก Sky Sport ออกมารายงานว่านาโปลีแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีกลับมาเดินหน้าดีลของดาร์วิน นูนเยสอีกครั้งหนึ่ง โดยยื่นข้อเสนอให้กับหงส์แดง liverpool ราวๆ 43 ล้านปอนด์พร้อม add-on อีก 4 ล้านปอนด์ให้กับสโมสรพิจารณา และนาโปลียังเสนอค่าเหนื่อยให้กับดาร์วินตกปีละ 4-5 ล้านปอนด์ต่อปีด้วยกัน ขณะเดียวกันนาโปลีก็เดินหน้าในดีลของโลเรนโซ ลูก้ากองหน้าจากอูดิเนเซ่ซึ่งมีการพูดคุยกันเอาไว้เบื้องต้น โดยกองหน้ารายนี้จะมีราคาที่ถูกกว่าดาร์วิน นูนเยสอยู่ที่ราวๆ 30 ล้านปอนด์เท่านั้น ทั้งนี้ดาร์วินเตรียมเข้ามารายงานตัวกับสโมสรในวันนี้ส่วนเรื่องอนาคตอาจจะมีการพูดคุยอีกครั้ง liverpool ผงาดเต็งคว้าแข้ง 34 ล้านปอนด์ร่วมทัพ หงส์แดง liverpool ตกเป็นข่าวกลายเป็นทีมเต็งที่จะได้ ดาวเตะเจ้าของค่าตัว 34 ล้านปอนด์รายนี้มาร่วมทัพ คอสออฟไซด์สื่อลูกหนังชื่อดังรายงาน หงส์แดง liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือทีมที่มีโอกาสที่จะได้ออกกุลคกชู กองกลางชาวตุรกีของเบนฟิก้าไปเสริมทัพในซัมเมอร์นี้สำหรับคกชูวัย 24 ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์แต่ก็ยิงไปถึง 12 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากการลงเล่น 55 นัดให้กับเบนฟิก้าในฤดูกาลที่ผ่านมา จนทำให้เป็นที่หมายปองของบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ในทวีปยุโรป รวมถึง liverpool โดยเบนฟิก้าจะพิจารณาปล่อยก็ต่อเมื่อได้ค่าตัว 34 ล้านปอนด์ ทั้งนี้รายงานล่าสุดระบุว่าคกชูต้องการย้ายไปร่วมทีม liverpool เพียงสโมสรเดียวเท่านั้นหากต้องอำลาเบนฟิก้า เนื่องจากเขาต้องการไปร่วมงานกับอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีม liverpool อีกครั้ง หลังเคยร่วมงานมาแล้วที่เฟเยนูร์ดสโมสรในลีกเนเธอร์แลนด์ โดยโคชชูเคยยกย่องอาร์เนอร์สล็อตว่าเป็นโค้ชที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วย สำหรับวันนี้คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับดีลทั้งขาออกและขาเข้ามีอีกไหม และการเก็บตัวปรีซีซั่นจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ